เลยนะคะ ย่ออะไรได้บ้าง อยากจะย่ออะไร อยากจะย่อความอะไรนิทาน ย่อสำเร็จไหม สำเร็จไหม ยังไม่ค่อยจะสำเร็จเลยใช่ไหมคะอยากอ่านนิทานไหม อยากเอาสมุดขึ้นมาเลยค่ะ นักเรียนลองเขียนที่ถ้าคุณครูจะให้ย่อนิทานเนี่ยนักเรียนจะเขียนรูปแบบขึ้นต้นย่อความว่าอะไร ส่วนนำส่วนนำ อ้าวแล้วคุณครูจะให้อ่านอะไรล่ะ นักเรียนสนใจอ่านอะไรในตัวนักเรียนสำรวจมาสิมีอะไรที่น่าอ่านบ้างในหนังสือในกระเป๋า นิทานมีไหม หยิบขึ้นมาหนึ่งเล่ม หยิบขึ้นมาหนึ่งเล่มวรรณคดีลำนำค่ะหยิบขึ้นมาเลย วรรณคดีลำนำหยิบมาเลย ใครมีเรื่องอื่นหยิบเรื่องอื่นขึ้นมา อยากอ่านเรื่องไหนถามว่าวิทยาศาสตร์ได้ไหม ได้ เอาหยิบขึ้นมาคุณครูไม่ได้บอกล่วงหน้าเพราะว่าคิดว่าคงไม่เอาเวลาไปหาหนังสือในห้องสมุดแน่ๆเลย ตอนนี้นักเรียนมีงานเยอะใช่ไหม อ้าวใครหยิบมาขึ้นมาใครไปยืมมันปัจจุบันแล้วหยิบขึ้นมาเลยมีไหม ถ้าไม่มีหยิบวรรณคดีลำนำขึ้นมา แล้วเริ่มเลยนักเรียนจะอ่านเรื่องไหนสังทองได้ไหม ได้เอาเปิดเรื่องสังทอง ใครอยากอ่านวิชาเหมือนสินค้าเปิดเอาหน้าเดียวก็พอได้ เริ่มเขียนค่ะเริ่มเขียน ใครลายมือสวย สิริมาศมาทางนี้ สิริมาศมาทางนี้ค่ะ เอาสมุดมาด้วย ใครที่กระดาษสมุดเหลือ อยู่ประมาณ5บรรทัด6บรรทัดนักเรียนเริ่มหน้าใหม่เลยนะคะเริ่มหน้าใหม่เลย มาสิริมาศมาเขียนให้เพื่อนดู ถ้าเป็นวรรณคดีนักเรียนจะเขียนส่วนนำว่ายังไง เรื่องสังทอง ใครอยากอ่านเรื่องใดบทใดเปิดได้เลย หยิบขึ้นมา เขียน เริ่มต้นเขียนส่วนนำก่อนส่วนที่หนึ่ง ย่อหน้าก่อน ถ้าย่อวรรณคดีเรื่องสังทองจะเขียนว่าไงย่ออะไร ดึงลงมาดึงลงมา เริ่มเขียนเลย
ตรงนี้
ย่อหน้าก่อน ย่อหน้าประมาณไหน ย่ออะไร
เขียนตามเลยเหรอ
ย่อวรรณคดี ใช่ไหมจะเขียนว่าไง สิริมาศจดจดจ้องจ้องอยู่นานแล้ว เขียนด้วยปากกาเลยก็ได้ เห็นไหมเอาปากกาเขียนเลยค่ะ ใครย่อเรื่องสังทองนักเรียนดูของสิริมาศถ้าใครย่อนิทานก็เขียนว่าย่อนิทานเรื่อง ถ้านักเรียนย่อไม่หมดทั้งเรื่องเนี่ยเนื่องจากเนื้อเรื่องยาวนักเรียนต้องบอกว่าจากหน้าอะไรถึงอะไรได้ไหม ได้ไหมคะได้ ดึงลงมานิดหนึ่งให้เพื่อนๆเห็น เพื่อนๆเริ่มย่อหรือยัง ใครอยากย่อเรื่องใดก็ย่อเลยจากหนังสืออะไรย่อได้เลย ทำตาม ข้อควรปฏิบัติในการย่อความในหนังสือเรียนภาษาพาทีแต่ละขั้นตอนที่นักเรียนศึกษาไปแล้วเห็นไหม ใครไม่เข้าใจถาม ถ้าเป็นนิทานนักเรียนก็เปลี่ยนจากย่อวรรณคดีเป็นย่อนิทานเรื่องอะไรใส่ชื่อเรื่องไปเลย ก่อนที่นักเรียนจะเขียนนักเรียนย่อหน้าก่อนนิดนึงทางด้านนี้ยังไม่เริ่มเขียนเลย ยังไม่เริ่มเขียนเลย เขียน ย่อหน้าก่อนนิดนึง นี่ตรงนี้ พิรดาย่อวิชาเหมือนสินค้า ก็ได้นะคะ
พานพาลพาไปหาผิด
นิชกุลย่อคบพานพานพาไปหาผิด อะไรต่อถ้าจบบรรทัดแล้วเนี่ยนักเรียนขึ้นบรรทัดใหม่ชิดเส้นสีแดงของนักเรียนได้เลย จากอะไร จาก หนังสือเรียนเขียนไปให้หมดเลย ดูที่หน้าปกใช่ไหมส่วนต่อไปนักเรียนดูที่หน้าปกเอาเร็วจะหมดเวลาแล้ว ให้ได้ส่วนนำก่อนหรือว่ารูปแบบของย่อความก่อน อ้าวสิริมาศเร็วหน่อย ไหน เอายังไม่หมดเลยวรรณคดีลำนำ ของอะไร ของเขียนหรือยัง ยังต้องของก่อนต่อเลยค่ะต่อเลย
ของตรงนี้นะ
ของอะไรความจริงนักเรียนต้องเขียนหมดเลยหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทยชุดภาษาเพื่อชีวิตวรรณคดีลำนำใช่ไหมคะชั้นประถมศึกษาปีที่5ของอะไรต้องเขียนหมดเลยนะคะต้องเขียนหมดเลย ของอะไร ไปเขียนต่อเป็นการบ้านพอได้ของแล้วเนี่ยของอะไรคะถามนิดนึง ของกระทรวงศึกษาธิการและก็ความว่านักเรียนเยอะเริ่ม ย่อเนื้อเรื่องได้เลยแล้วก็เขียนย่อหน้าให้ตรงกับย่อความนะคะ ให้ตรงกับย่อหน้าแรกเอาไปทำต่อเป็นการบ้านความว่าขึ้นบรรทัดใหม่ได้ถ้าไม่พอนะคะวันนี้คงต้องฝากนักเรียนกลับไปย่อความตามที่นักเรียนสนใจจะอ่านเรื่องอะไรจะอ่านนิทานจะอ่านในหนังสือเรียนได้หมดเลยนักเรียนเขียนส่วนนำให้ถูกต้องกันแล้วกันนะคะแล้วก็ย่อเอาแต่ใจความสำคัญมาเขียนเท่านั้น ส่งชั่วโมงต่อไปสำหรับชั่วโมงนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ